แต่ละอย่างที่พาไปลองเนี่ยเคยถามเขาไหมไอ้เปียโนนี่ชอบไหมไอ้การแสดงนี่ชอบไหมไอ้โขนนี่ชอบไหม
โขนนี่นะเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอะรู้สึกตอนนั้นเรารู้สึกผิดด้วยนะ ฉุดกระชากลากถูก็อยู่ตรงโต๊ะลงทะเบียนค่ะ
เออ
ลูกก็แบบไม่เรียนไม่เรียนไม่เรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบผมไม่อยากเรียนผมอยาก
แต่รู้สึกว่าโขนเนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวที่พี่นุ่นขอลูกเนาะ
ใช่ค่ะก็คือจนแบบว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณแม่อย่าบังคับน้องคือลูกแบบ10 11 ขวบมั้งคะ10 ขวบ คุณแม่อย่าบังคับน้องตรงนี้จี๊ดใจเรามากเลยนะเพราะเราคิดว่าเราแบบเฮ้ยไม่เราจะไม่ใช่เป็นแม่ที่เผด็จการเว้ยไม่ใช่เว้ยแต่ทำไมวันนั้นเราถึงรู้สึกว่าเดี๋ยวใจเย็นก่อนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอลงเดือนแรกก่อนก็ได้เขาก็แบบมีราคาเนอะถ้าเดือนหนึ่งมันจะแพงหน่อยไง
เออ เออ
ถ้ามันเยอะๆมันก็จะถูกหน่อยไม่เป็นไรยอมขอลงเดือนหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ขอให้ลูกลอง เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านอันนี้เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านลงเลยค่ะลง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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาก็เริ่มแบบเอ้ยพอมามันมีเพื่อนวัยเดียวกันเพื่อนเขาสนุกอ๋อเขาสนุกแบบนี้เขาก็เลยสนุกตาม
อืม
เฮ้ยแล้วก็มาใจชื้นนะว่ามันได้ว่ะมันได้ทางอ้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังภาวนาว่าเขามาไกลแล้วแล้วก็อยากให้เขาได้มีโอกาสอยากให้โลกมันเปลี่ยนอยากให้คนเห็นคุณค่าถึงความเป็นไทย
แล้วมุกล่ะแล้วมุก
สำหรับมุกเหรอมุกจริงๆเป็นคนที่แบบว่าห้ามบอกห้ามสั่งห้ามบังคับห้ามเลย
เนาะ
เป็นตั้งแต่ว่าเด็กเล็กๆเขาจะมีไปเรียนดำน้ำตั้งแต่ตอนเล็กเลยค่ะกี่เดือน
จ้ะ
อืม
กี่เดือนที่ว่าคุ้นในท้องแม่มีน้ำใช่ไหมเอาไปเรียนเลยค่ะ มุกเนี่ยพาไปจนแบบครูที่โรงเรียนร้องแหกปากร้องแหกปากร้อง จนครูบอกว่า หมั่นพาเข้ามานะคะคุณแม่เขายังไม่คุ้นไม่เป็นไรค่ะพี่มาเดี๋ยวพาน้องมาด้วยมานั่งข้างๆสระก็ได้ค่ะ แหกปากทุกวันแหกปากดังขึ้นดังขึ้นวันอาทิตย์ต่อไปดังขึ้นจนครูบอกว่าพักเขาก่อนก็ได้ เขาแบบคิดว่าคง ก่อนที่เขาจะรู้สึกแย่กับมันพักเขาก่อนก็ได้ค่ะปรากฏว่าเอากลับไปพักเดือนหนึ่ง
อ่ะ
พออีกเริ่มโตขึ้นใช่ไหมคะพี่มาอยากมาด้วยไม่งั้นอยู่ต้องอยู่บ้านไง
อ่ะอ่ะ
เริ่มแบบเอ๊ะอยากไปด้วยเอาพอไปด้วยเอาชุดเผื่อไปเอาชุดเผื่อไป พลืดพลัด ได้เลยเชื่อไหมว่าได้เลยในวันนั้นได้เลยประหลาด
ได้เลย
เออ
เป็นเด็กแบบนี้เราก็เลยแบบสงสัยมุกต้องใช้ทฤษฎีแบบนี้แล้วว่าขอให้เขาคลิกเอง
เออ
สองคนนี้ใครดื้อกว่ากัน
โอ้โหมีเวลา3 วันไหมคะจะเล่าให้ฟัง
ให้หนูทาย
ไม้กับมุกนี่ใครดื้อกว่ากัน
ไอ้ต้องทายแปลว่าลูกสาวมุก
คนละแบบค่ะ
โอ้เขาละแบบเหรอ
คนละแบบคนละแบบ
ก็ดื้อทั้งคู่ว่าถ้าดื้อก็ดื้อทั้งคู่แต่ว่าดื้อคนละแบบ
ใช่ค่ะคือลูกชายเนี่ยจะมีความเข้าใจเรื่องเหตุและผลแต่ว่าจะมีความ fierce ขอ fierce ขอแบบเป็นตัวตน
ถ้าวันใดวันหนึ่งลูกชายเดินมาแม่นุ่นครับผมมีแฟนแล้วครับแม่
ครับผม
ก็โอเคเป็นใครอะลูก
อภิรักษ์ครับแฟนผมชื่ออภิรักษ์ครับ
แต่ถ้า อภิรักษ์
ครับเป็นรุ่นพี่ผม2 ปีผมรักเขามากครับ
เดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาชื่อแข็งไปเนาะ
ไม่ใช่ครับผู้ชายครับแม่
เอาพี่นุ่นสมมติอย่างนี้จริงๆนะ
อย่างนี้จริงนะ
เออ
ภายนอกนะภายนอกเราก็บอกอ๋อแล้วลูก
เออ
มานั่งลงนะค่อยๆนั่งลงแล้วใจเย็นๆแล้วคุยกันแต่ภายในนะ
ขอคุยก่อน เออ
แล้ว
ไม่แต่จริงๆต้องคิดอย่างนี้ต้องทำใจอ่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
แต่ยังใช่ไหมยังไม่พร้อมใช่ไหมจะให้ลูกมี
หมายถึงว่าเรื่องแฟนเหรอคะ
อ่า
จริงๆแล้วพร้อมกับคำว่าเป็นเพื่อนคุย พร้อมแบบนี้มากกว่าจริงๆเขาก็ดื้อเนาะพอแม่พูดแบบนี้ปั๊บบางอย่างเขาก็เลยไม่ค่อยอยากเล่าเขาก็ยังมีอะไรที่อยากทำตามใจตัวเองใช่ไหมก็ยังอยากคุยก็ยังอยากจะแบบบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงยังอยากแต่มันสะท้อนตรงที่ว่าเขาสอนน้องวันหนึ่งได้ยินเขาพูดกับน้องเขาพูดว่ามุกไม่ต้องไปลงลึกอายุเราแค่นี้ก็แค่คุยคุยไป
อืม
ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่เนื้อคู่หรอก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เขามีความเป็นห่วงน้องเนาะ
ไม่รู้มันพูดต่อหน้าแม่ป่ะ
โอ้แม่
พอลับหลังจัดเต็มเลยมุก แต่ว่าก็จะได้ยินนะคะก็อ๋อรู้สึกว่าสิ่งที่เราแบบ ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะใส่มาเนี่ยมันก็ซึมนะ
อืม
อยากรู้เรื่องความรักข
ความรัก
องนุ่นตอนนี้
ตัวเราเหรอ
ฮะเป็นไงบ้างความรัก
ค่ะดีดีค่ะนบีเราจะเรียกว่านบี
ชื่อบี
ก็นาบีแหละ
ใช่
เรียกนาบี
เออ
ก็ที่ดูแลเขาอยู่แหละ
เรียก ทุกคนก็เรียกนบีเด็กๆก็นบีค่ะ
เออ คือสนิทสนมอยู่กับครอบครัวเรามานาน
ใช่จริงๆเขาอยู่คือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เราก่อนแต่งงานนะคะ
เออ
แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องค่ะแล้วก็รู้จักกันมา
ก่อนแต่งงานด้วย
ก่อนแต่งงานค่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่
ร่วมเกือบ 20 ปีแล้ว
มันเป็นลักษณะว่าเหมือนแบบเป็นกัลยาณมิตรอะค่ะเอาจริงๆมันก็เหมือนเป็นลิขิตที่คนเรามันจะมี ทุกคนที่มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมอยู่ที่ว่าเราผูกอะไรกันมาแบบผูกตั้งแต่ชาติสมัยไหนยุคไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ งั้นสมัยก่อนเขาก็อยู่ด้วย
มาก็
ไม่ห่างห่างตอนนั้นเจอกันแล้ว
เป็นเหมือนแบบเพื่อนนะคะก็เป็นเพื่อนเขามาช่วยมาจะจัดงานวันเกิดลูกอะไรเงี้ยคือเขาทำงานอีเวนต์ใช่ไหมคะจะจัดงานวันเกิดลูกก็จะปรึกษาจะเอา
อ๋อ
อะไรมาเล่นมายากลมาเล่นอะไรมาแล้วก็จะถามเขาเขาก็จะมาช่วยดูแลอะไรแบบเนี้ยเวลาเรา
อืม
ไปไหนยังไงเขาก็จะมาช่วยดูแลเด็กๆด้วยได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นคนที่เหมือนเราไว้ใจมากที่สุดถ้าจะถามว่าเราไว้ใจพี่เลี้ยงกับเพื่อนคนนี้เอาเราไว้ใจเพื่อนคนนี้มากกว่าป่ะ
อืม มากกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เห็นบอกนบีขอแต่งงานแล้วจริงป่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยสตรองเหลือเกินแต่พี่เชื่อไหมว่าทำให้คนอื่นซะจนไม่รู้เลยว่าตัวเองอะแอบคิดว่าทำไมฉันไม่เคยได้รับอะไรจากใครบ้างเลยอะทำไมไม่ได้รับการดูแลจากใครบ้างเลยทำไมเราดูแลแต่คนอื่นไปหมดเลยแล้ว
อืม
ช่วงนั้นแหละที่เรามาเจอว่าเราเป็นมะเร็ง
จิ้งหรีดขาววงเทวา
วงเทวา
อาชายอาชายอาชายอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จำอยู่ได้ตลอดวันนะ